ตอนเช้าได้ไปหามารอบนึง อ่า
ความรู้สึกแรก panic มาก ทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ มันเราไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ เหมือน ทำลูกหาย ทำเด็กหายอะไรอย่างเงี้ย มัน มันคือประมาณนั้นเลยอะค่ะ ไม่หยุดหาจนกว่าจะเจอเลยค่ะ แบบยังไงก็ต้องเจอให้ได้ แบบอย่า อย่าแบบว่าห้ามสิ้นหวังเลย เขาอาจจะรอเราไปหารอเราไปเจออยู่ก็ได้ เรียกได้ว่าเป็นอุบัติเหตุแล้วกันค่ะ แบบว่าไม่ได้มีใครคาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ย ก็คือ เรายกนกเขาไปตากอากาศข้างนอกบ้านปกติเนี่ยแหละค่ะ ยกไปทั้งกรง แต่ว่าทีนี้ไม่เห็นว่าประตูมันเปิดแง้มไว้ ออกไปเสร็จปุ๊บก็กลับมาทำนู่นทำนี่ของเราไปแบบหันไปอีกทีอ้าว เหลือแต่กรงเปล่าแล้วก็เลย นั่นแหละค่ะ
เจอเบาะแสก็คือมีป้าเขาเจอมะม่วงเกาะอยู่ตรง ต้นตะขบค่ะ แต่ว่ากะเพรายังไม่เห็นเลยก็เลย อ๋อแล้วทีนี้มันฝนตกเนาะก็เลยเข้าบ้านมาก่อนไม่ได้หาต่อนะคะ
ความรู้สึกแรก แพนิคมาก ทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ มันเราไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ เหมือน ทำลูกหาย ทำเด็กหายอะไรอย่างเงี้ย มัน มันคือประมาณนั้นเลยอะค่ะ
ตอนเช้าได้ไปหามารอบนึง อ่า
คือตอนนั้นอะ
ที่บริเวณรอบ
คาดว่าน่าจะหายไปช่วงประมาณบ่ายโมงนิดๆ แล้วเรามารู้ตัวตอนบ่ายสองอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี้ยไม่น่าบินไปไหนไกลมากหรอก น่าจะอยู่ในหมู่บ้าน ก็เลยโทรไปหาพ่อขอไลน์เข้ากลุ่มไลน์หมู่บ้าน เพราะว่าหมู่บ้านเรามีไลน์ไลน์กลุ่มอยู่ ก็เลย พอได้ไลน์มาแล้วก็ทำ อินโฟกราฟิกแบบรีบๆไวๆให้เสร็จภายในห้านาที แล้วก็ส่งไป ถามประกาศหาเลยค่ะ คือตอนนั้นอะทำทุกวิถีทางเลยแบบทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์ ก็มีทั้งปริ้นใบประกาศ แล้วก็ เดินถือลำโพงบลูทูธเนี่ยแหละค่ะ รอบหมู่บ้านหาเขา หวังมากเลย คือตอนนั้นเหมือน คือจะไม่หยุดหาจนกว่าจะเจอเลยค่ะ แบบยังไงก็ต้องเจอให้ได้ แบบอย่า อย่าแบบว่าห้ามสิ้นหวังเลย เพราะว่าคือหนูรู้สึกว่าเขาน่าจะ อยู่ข้างนอกตรงนั้น แล้ว เขาอาจจะรอเราไปหารอเราไปเจออยู่ก็ได้ นานไหมกว่าจะเจอใช่ไหมคะ ประมาณสี่วันค่ะ ไม่นานมากไม่นานมาก เพราะว่าถ้าสมมติว่าทำหายไป คืออันนี้จากสถิตินะคะที่ได้ยินมาเขาบอกว่า ในช่วงเวลา สามสี่ วันเนี้ยโอกาสจะยังมีโอกาสเจออยู่ แต่ว่าถ้าหลังจากนั้นไปแล้วก็น้อยลงเรื่อยๆจนถึงวันที่เจ็ด ใช่ ถ้าเป็นอาทิตย์หรือว่าสองอาทิตย์ขึ้นไปแล้วก็โอกาสน้อยลงเรื่อยๆค่ะ อ่าจะมีตัวหนึ่งเจอก่อน คือเขาบินแยกกันไปใช่ไหมคะ ตัวหนึ่งเจอก่อนก็คือพนักงานบริษัทเขามาตลาดแถวที่หนูไปแปะพอดี เขาก็เลยโทรมา แต่จริงๆแล้วอ่ะไอสถานสถานที่ที่ไอ้นกที่เขาเจอนกอะค่ะ ประมาณ หกเจ็ด กิโลเลย คือไกลมาก หนูไม่มีทางแบบว่าไปแปะหรือว่าไปเดินตามหาถึงตรงนั้นแน่นอนนะคะ
ใช่ปะ ใช่เหรอ อุ้ย แม่ขอดูตาหน่อย
มันจับได้
อ่ะคือของหนูจะมีตำหนิตาแดงคือหนูต้องหยอดยาเขาทุกวัน อันนี้พี่เจอในใบนี้หรือว่าใน เฟซบุ๊ก
ในใบนี้แหละเพราะว่าไปสังกะสีแล้วไปเจอตรง
ว่างเอามาแล้วมา
อาหารสัตว์อะ
อ๋อ
ร้านอาหารสัตว์
หนูแปะไว้หน้าร้านอาหารสัตว์เลย
ก็เลยโชคดีที่ว่า เออ
ม่วง
ใบปลิวมันทำงานกับคน คือตอนแรกเข้าใจว่าในออนไลน์จะมีโอกาสหาเยอะกว่า เพราะว่ารู้สึกว่าคนมันจะถึงคนไวกว่าอะไรเงี้ย แต่ว่า กลายเป็นว่าใบปลิวนี่คือแบบ the best เลยอะ
ม่วงแล้วนะทุกคน เออมองกลับบ้านแล้ว
ส่วนอีกตัวนึงนี่เขามีปลอกขาค่ะ ก็วันที่สี่นู่นตอนเช้าๆมีคนโทรมาบอกว่า เออ จับนกไว้นะ ถ้าเป็นเจ้าของก็มารับ หนูก็เลยไปรับค่ะ ตัวที่สองบินไกลมาก สิบกว่ากิโลได้เลยค่ะ ไม่มีทาง ไปหาตรงนั้นเจออยู่แล้ว ไปปิวก็ไม่ถึงค่ะ แบบไกลมาก ไกลมาก
กลับบ้านแล้วตัวนี้ อุ้ยเราบินไปไหนมา
คือเหมือนกับว่า เขาไปเกาะบนหัวคุณยายคนนึง แล้วบ้านนั้นเขาก็แบบ เอ้ย เห็นนก น่าจะนกเลี้ยง เพราะว่าเหมือนกับ หลานที่บ้านเขาก็เลี้ยงนกเหมือนกันค่ะ เขาโทรไปถามหลานว่า เอ้ย เนี่ยเจอนกทำยังไง หลานเขาบอกว่า อันนี้เขาเล่าให้ฟัง หลานก็บอกว่า เออ เนี่ยลองเช็คห่วงขาดูว่ามีเบอร์มีอะไรหรือเปล่า ใช่ ถ้ามีก็โทรไปเลย ถ้าไม่มีหลานเขาก็เดี๋ยวแบบว่าเขาจะกลับมาเราโพสต์ถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงในเฟซให้อะไรอย่างเงี้ย จริงๆอยากฝากเรื่องห่วงขานกสำคัญจริงๆมันเพิ่มโอกาสหานก แล้วก็เป็นเหมือน identity ของนกเราด้วย เผื่อบางคนแบบจับได้แล้วไปเคลมว่า เอ้ยนี่นกนกเขาอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเรามีห่วงขาที่แบบอาจจะสลักรหัสหรือว่าสลักเบอร์โทรอย่างของหนูเป็นเบอร์โทรกับชื่อ เขาก็จะเนี่ยใครเจอเขาก็จะโทรมาตามเบอร์ได้ ดีใจแบบว่า โล่ง ค่ะ ตัวนี้กะเพรา ส่วนตัวนี้มะม่วงสีเหลืองค่ะ เป็นพันธุ์ cockatiel ทั้งคู่เลยค่ะ สีขาวนี้จะเป็น white face ค่ะ แล้วก็น่าจะเป็น pied คือเขาจะติดแถบสี เทาๆตรงนี้ ส่วนตัวสีเหลืองเป็นลูติโน่ค่ะ เป็นตัวเหลืองแก้มแดง เลี้ยงมาสี่ปีแล้วค่ะ ทั้งสองตัว ตัวนี้มาก่อนประมาณเดือนหนึ่ง ตัวน้องเขาตามมา ไปโดนตกค่ะ ตอนนั้นไปเดินสวนจตุจักร แล้วทีนี้เห็นแบบว่า อุ้ยเสียงเพราะ ใช่ เข้า เข้าไปดูใกล้ๆแบบว่า เออ เห็นเขาร้องเพลงได้ มีแบบว่าตัวแก้มแดงอะไรอย่างงี้ด้วย ก็เลยรู้สึกว่าเขาน่ารักดี คือตอนแรกตั้งใจซื้อมาตัวเดียวก่อนค่ะ แต่ว่ากลัวเขาเหงาด้วยเนาะ แบบเราเรียนด้วย ไม่ ไม่แบบ ไม่ค่อยได้เล่นกับเขา ก็เลยหาเพื่อนให้เขาเพิ่มอีกตัวหนึ่งค่ะ มาแล้ว อยากให้เขาแบบว่าเราสั่งได้ บินไปบินกลับได้เงี้ย อาจจะต้อง ต้องเทรนเขาอีกแบบหนึ่ง ก็คือเหมือนแบบจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอะ ฝึกเขาอะค่ะ เอาอาหารมาล่อให้เขาบินลงบินขึ้นบินลงได้ แต่ตัวนี้คือเลี้ยงแบบสปอยมากตามใจ ก็เลยไม่ค่อยจะเชื่อฟังกันเท่าไหร่ เลี้ยงดูยังไงใช่ไหมคะ ก็จริงๆก็เหมือนนกทั่วไป นกทุกพันธุ์มันจะมีเบสิกพื้นฐานก็คือมีอาหารเมล็ดธัญพืช วิตามินที่ดี เคยไปหาหมอของมะม่วงอะค่ะ ตอนนั้นเขาป่วย แล้วก็เลยให้เอ็กซเรย์ด้วยเลย แล้วผลปรากฏว่ากระดูกเขาไม่ค่อยแข็งแรง หมอก็บอกว่าขาดวิตามินนะ ต้องเสริมวิตามิน แล้วก็พาออกไปตากแดดตากอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็เลย เออจำไว้ว่าเอาออกไปตากแดดตากลมบ้างอะไรเงี้ย เพราะ เพราะบางทีเราเลี้ยงระบบปิดแล้วเขาอยู่แต่ในบ้านแล้วมัน มันแสงมันเข้าไม่ถึงหรือว่าอากาศมันไม่ได้ปลอดโปร่งใช่ค่ะ ก็เลยพาออกไปทุกเช้าลอยๆอ๋อ ได้ค่ะได้ค่ะ เป็น เป็นงี้แหละค่ะ อ๋อ เรื่องปกติเลย ใช่ใช่ใช่เรื่องสุขภาพแล้วก็โรคของนกด้วยค่ะ คืออันนี้ก็เพิ่งมารู้เมื่อไม่นานเหมือนกัน เพราะว่าตอนที่เขาหลุดไป พอเขากลับมาแล้วสังเกตว่าเออเขาผิดปกติอะไรเงี้ย มัน คือมัน มันแปลก เราก็เลยไปเสิร์ชดูว่าแบบ เขาก็จะมีบอกในเน็ตว่าแบบ เออ รูปร่างอย่างนี้ เออ แบ่งออกเป็นกี่ส่วน สองส่วน สามส่วน มีรูปร่างประมาณไหน ของเหลวมากเหลวน้อยอะไรเงี้ย คือถ้าอย่างตอนนั้นพอเขาหายไปสี่วันแล้วกลับมาเหมือน เอาอึไปเสิร์ชแล้วเขาบอกว่าเป็นประเภทอึที่ขาดน้ำค่ะ ใช่ เขาก็อาจจะบินแล้วแบบไม่มีแหล่งน้ำสะอาดให้เขากินอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ มันก็เห็นได้ชัดเลยจาก จาก จากของเสียที่เขาถ่ายมา คือช่วง สามสี่ วันนั้นอะ คือรู้ คือเข้าใจคนในกลุ่มเลยที่เขาบอกว่าแบบบางคนกินไม่ได้นอนไม่หลับ ตอน ตอนแรกเราก็แบบไปอ่านก็แบบ เออ ก็ ก็คงจะนกหายก็คงจะเครียดนั่นแหละ แต่ว่าแบบถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยเหรอ ถึง ถึงเลยแบบหนัก หนักมากแบบ คือก็ไม่ ไม่ถึงกับร้องไห้ตลอดเวลา แต่แค่แบบมันไม่อยากอาหาร มัน
คือคิดตลอด
นอนก็นอนไม่หลับเพราะแบบเราต้องมาคิดว่าแบบคืนนี้
พะวง อยู่ยังไง
นกเรามันจะไปอยู่ตรงไหน แล้วช่วงนั้นฝนตกด้วย มันเขาจะเปียกไหม หรือเขาจะไปอยู่ตรงไหนแล้วอะไรเงี้ย อย่าง อย่างที่บอกไปค่ะ คือสติสำคัญมาก แล้วก็อย่าเพิ่งไปหมดหวัง แบบว่า คือให้คิดไว้ว่าแบบเขาอาจจะยังรอเราอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็แต่ แต่อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลเนาะ แบบบางคนเขาไม่ได้มีเวลามานั่งว่างตามหาได้ทั้งวันอะไรอย่างงี้ บางคนเขาปล่อยวางได้ เขาก็เออ ไม่ ไม่ได้อะไร ก็ปล่อยอยู่กับธรรมชาติไปอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้านกเราเราเลี้ยงมาเรารักเราผูกพัน ก็ ก็คิดว่า อย่าเพิ่งถอดใจเลยทุกวัน ทุกวันมันก็จะมีช่องทางใหม่ๆมาเรื่อยๆ อย่างเพิ่งไปเจอตอนที่ทำนกหายเหมือนกัน คือตอนได้คืนแล้วนะคะ เพิ่งไปเจอว่ามันมีแอปพลิเคชันหนึ่งชื่อ iFound Pet สักอย่างหนึ่งที่ ที่ตรงนั้นพอเราไปลงชื่อเข้าใช้ แล้วก็ไปลงทะเบียนไว้ว่าเรามีนกจัดกี่ตัวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ประกาศ คือมันจะมีเป็นประกาศหาย แล้วก็ประกาศตามหา ใช่ เขาก็จะแจ้งกันในแอปเลยอะไรเงี้ย ก็มีหลายหนทางหลายวิธี ก็อยากให้แบบว่าสู้ๆ แล้วก็พยายามหาต่อไปค่ะ
ลองเอง
<laughs>